ครับเดี๋ยววันนี้จะพาพวกเรานะมาดูพัดลมtoshiba เดี๋ยวเราเริ่มจากการวัดเทอร์โมฟิวส์กันก่อนเพราะว่าตัวนี้ไฟไม่เข้าเลยนะไฟไม่เข้าเลย ตัวนี้นะครับหัวจะเล็ก นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไส้เป็นอลูมิเนียมนะครับถ้าหัวเนี่ยเยินไปแค่นิดเดียวนะเข้าไม่ได้เลยนะเสียเลยนะครับ นะเรามาวัดเทอร์โมฟิวส์กันนะครับว่าขาดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้อาการคือเงียบสนิท ทีนึงเพื่อความแน่ใจนะ ไฟไม่เข้านะไฟไม่เข้าโอเคครับเดี๋ยวเรามาวัดเทอร์โมฟิวส์กันครับ ครับก็ต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนนะเวลาที่เราจะเอาไอ้นี่ออกก่อนเนี่ยเราจะปลอดภัยหน่อยแล้วก็กดลงไปให้สุดนะชุดสายกดลงไปให้สุดเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆแซะออก เปิดฝาเฟืองออกมาก่อนนะค่อยๆแซะนะ ครับสองข้าง ถ้าแรงหักนะฮะแรงหักนะครับ ค่อยๆออก ครับ ค่อยแซะขึ้นมานะครับ นี่เนาะเราคุยอยู่ตรงนี้ เห็นไหม โอเคครับเดี๋ยวเราวัดดูเลยครับว่าขาดหรือเปล่านะ มิเตอร์ก็วัดความต่อเนื่องนะครับ ขาดไหมนะมาดูกัน ก็ขาดเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะครับไม่เหลือนะขาดนะครับขาดนะครับนี่ขาด ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวออกมาดูนะครับว่าเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะครับมันปีอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะ วิธีการซ่อมtoshibaเนี่ยนะครับผมแนะนำนะตัดออกเลยนะเนี่ยตัดออกเลยนะครับไม่งั้นเราทำแล้วมันรุ่มร่ามนะครับตัดก่อนนะ นะครับยังไงก็ต้องตรวจเช็คแกนเช็คบูทด้วยนะฮะเปลี่ยนเฉยไม่ได้นะครับนี่ ตัดก่อนนะเอาขั้วไว้ดูสีนะครับ นี่ นะฮะ จะตัด ตัวนี้นะครับจะหมุนไปทางขวาจะหมุนไปทางขวานะขึ้นนะครับ ครับออกก่อนครับ นะ มันถอดยากก็ทำทีเดียวให้มันเสร็จนะอย่าให้มันต้องกลับมาอีกครับนี่นะอันนี้ก็ขันเข้านะ ขันเข้าเป็นออกนะครับ ตัวนะนี้ ออกยากนะก็บิดนิดนึงนะฮะให้น็อตมันรู้สึกตัวต้องบิด นิดนึงให้น็อตมันรู้สึกตัวนะฮะ
และเพจแฟนเซอร์วิส by ช่างโห้ ติดตามและกด
นะ
เข้ามา
นี่ครับไม่งั้นมันเกะกะนะฮะเกะกะ
แชร์ให้เราสักหน่อยกดถูกใจและคอมเมนต์ให้กับช่างโห้บ่อยๆฝึกทำและเปิดดูคลิปของช่างโห้ให้บ่อยเป็นประจำ
ออกมานะครับ เพราะเราต้องดูแกนด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอย่างเดียวแล้วก็เสร็จนะเราต้องดูแกนด้วยครับ โอเคนะครับ ก็ดูให้เรียบร้อยว่าแกนว่า อย่างนี้ผมเปลี่ยนดีกว่านะผมเปลี่ยนดีกว่านะมันเป็นสีดำแบบไหม้นะไหม้ผมเปลี่ยนดีกว่านะครับ เทอร์โมฟิวเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเทอร์โมฟิวตัวนี้ค่าเท่าไหร่ครับ ตัวนี้นะฮะมันวางอยู่เบ้ามันอยู่ห่างจากทองแดงเยอะเลยนะครับอยู่ห่างจากทองแดงเยอะเลยนะครับ ก็ดูที่อุณหภูมิดีกว่า115 องศานะเห็นไหม115 องศานี่115 องศานะครับ ถ้าอุณหภูมิบริเวณนี้115 องศานะฮะตรงนี้ก็ต้อง130 140แล้วนะก็คือเป็นไปตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับเนี่ยแต่ถ้าเรามีเทอร์โมฟิลตัวใหม่ไม่มี115นะเราก็ไม่ต้องไปใส่ตรงนี้นะเราก็ไปใส่ตรงอื่นไปเลย ครับเราก็ใส่ตรงอื่นไปเลยนะครับเพื่อที่ว่าให้มันทำงานได้อย่าง ถูกต้องนะครับตรงตามอุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมิ145 องศาที่เรามีเราก็ต้องวางแนบไว้กับไอ้นี่ฮะต้องวางแนบไว้กับ ตัวทองแดงตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมมี145นะผมจะตัดตรงนี้ก่อน นะ145นะครับผมก็จะตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับผมจะเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนที่วางนะเปลี่ยนที่วางนะ นี่นะฮะผมได้ตัวนี้มานะฮะ
กลุ่มเฟซว่าหัดซ่อมพัดลมกับช่างโห้ ซ่อมง่ายง่ายไม่มีกัก
เพราะถ้าผมเอา145องศานะครับไปใส่ที่เบ้ามันเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ขาดนะฮะมันจะไม่ขาดแน่นอน 100% นะฮะ นี่ครับผมก็จะวางอย่างนี้นะ จะวางตัวนี้แล้วรัดนะฮะแล้วก็รัด
กดแชร์ให้เราสักหน่อยกดถูกใจและคอมเมนต์ให้กับช่างโห้บ่อยๆฝึกทำและเปิดดูคลิปของช่างโห้ให้บ่อยเป็นประจำ อยากรู้อะไรช่วยกันพิมพ์และคอมเมนต์เข้ามา จะหาเวลาเข้ามาตอบเอาไว้
นี่ครับ
แค่เรื่องพัดลมเท่านั้นเรื่องอื่นให้ผ่านมันไป ช่างโห้ขอตอบแค่เรื่องพัดลม เพียงกดติดตามกดแชร์ให้เราสักหน่อยกดถูกใจและคอมเมนต์ให้กับช่างโห้บ่อยๆ
ครับเรียบร้อยไหมร้อยครับ
ช่างโห้ให้บ่อยเป็นประจ
ตรงนี้ ทีนี้เราก็วาง ครับ
อยากรู้อะไรช่วยกันพิมพ์และคอมเมนต์เข้ามา จะหาเวลาเข้ามาตอบเอาไว้
นี่ก็แปะนี้นะฮะนี่เราก็แปะนี้ไว้นะนี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่ ปลอกไว้นะใส่ปลอกไว้ นี่ครับอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะครับ นี่ก็รัด นี่ก็รัด รัด นี่ครับแค่นี้นะก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ก็แปะให้มันแปะไว้กับตัวทองแดงนี่นะให้มันติดตัวทองแดงไว้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องมาใส่ตรงนี้แล้วนะไม่ต้องมาใส่ตรงนี้ นี่ก็ใส่ไว้อย่างนี้ นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับถ้ามาใส่ตรงนี้เอาอุณหภูมิ145องศาตรงนี้มาวางตรงนี้นะครับก็ มันไม่ถึงนะ145องศากว่ามันจะขาดข้างล่างก็ไหม้ไปแล้วนะครับก็เสร็จตามนี้นะวิธีการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ของ toshiba กรณีที่เราไม่มี115องศานะฮะ
คลิปหน้าก็มาดูวิธีการเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนกันว่า toshiba ต้องมีข้อระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับกดติดตามมาไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่างโห้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ชมคลิปดีๆกันอยู่เรื่อยๆเป็นประจำครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ